Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูเมทินี ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ แล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศ ก่อนอื่นเลย เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศก่อนนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 46 นะคะ เราจะฝึกนะคะ อ่านคำศัพท์นะคะ ทบทวนคำศัพท์ก่อนเลยเกี่ยวกับสภาพอากาศ นักเรียนสังเกตดูตรงนี้นะคะ รูปแรกเลยหน้า 46 รูปพระอาทิตย์นะคะ เราฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ และสะกดตามคุณครูเมย์ รูปแรกนะคะ sunny sunny แปลว่ามีแดดปลอดโปร่ง นักเรียนสะกดตามนะคะ S U N N Y sunny sunny มีแดดปลอดโปร่ง ต่อมาค่ะ cloudy cloudy มีเมฆครึ้ม C L O U D Y cloudy cloudy มีเมฆครึ้ม ต่อมานะคะ rainy rainy R A I N Y rainy rainy มีฝนหรือว่าฝนตกนะคะ ต่อมานะคะ windy windy W I N D Y windy windy มีลม รูปหิมะนะคะ snowy snowy S N O W Y snowy snowy หิมะตก ต่อกันเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ hot hot ร้อน H O T hot ร้อน นักเรียนออกเสียงแล้วก็สะกดตามคุณครูเมย์นะคะ รูปต่อไป warm warm อบอุ่น W A R M warm อบอุ่น Cool cool เย็น C O O L cool เย็น เมื่อมีลมมันก็จะเย็นนะคะต่อไป cold cold หนาว C O L D cool หนาวนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าเราจะ match the opposite word จับคู่ตรงข้ามนะคะ นักเรียนคิดว่า sunny จะต้องคู่กับอะไรเอ่ย ถ้าคุณครูบอกว่าจงจับคู่ตรงข้ามคำศัพท์ นักเรียนสังเกตนะคะ sunny คู่กับอะไร sunny คู่กับอะไรคะ แน่นอน sunny แปลว่ามีแดดต้องคู่กับคำว่า hot นะคะ sunny มีแดดต้องคู่กับคำว่า hot แล้วถ้า warm อบอุ่นล่ะคะ อบอุ่นแปลว่า อากาศวันนี้อบอุ่นมาก ปลอดโปร่งมาก ต้องคู่กับอะไรเอ่ย cloudy นะคะ cloudy นะ อ่ะ ถ้าวันนี้นะคะ cool หนาวเย็น ลมพัดแรงมากนะคะ ฉันรู้สึกเย็น ก็ต้องคู่กับ windy windy นะคะ แล้วนะคะsnowy ล่ะคะ มีหิมะ เมื่อหิมะตกหนักๆ มันก็ต้อง cool ใช่ไหมคะ cool แปลว่าหนาวนะคะ นักเรียนต่อมานะคะ ลอง match the weather and appropriate นะคะ appropriate activity อ่ะ นักเรียนลองจับคู่สิคะว่าสภาพอากาศตรงนี้กับ appropriate แปลว่าเหมาะสมนะคะ appropriate เหมาะสม activity กิจกรรม จับคู่นะคะ match จับคู่ the weather สภาพอากาศและกิจกรรมที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนมาดูคำแรก windy windy มีลมใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนวันนี้สภาพอากาศมีลม นักเรียนจะทำกิจกรรมอะไรเอ่ย อ่ะ ลองตอบสิคะ ถ้าวันนี้มีลม มีลมแบบลมแรงมาก วันนี้เล่นอะไรดีเอ่ย เหมาะกับการเล่นว่าวนะคะ Fly a kite fly a kite นะคะอ่ะถ้าวันนี้มีลมเราก็จะเล่นว่าวนะคะ ถ้าวันนี้ sunny sunny มีแดด มีแดดเราจะทำอะไรเอ่ย Play football play football ถ้าสมมติว่าวันนี้ snowy มีหิมะ มีหิมะต้องทำอะไรคะ มีหิมะ Make a snowball make a snowball นะคะทำก้อนหิมะนะคะทำ snowball เป็นก้อนหิมะนะคะ ปั้นก้อนหิมะเล่นนะคะ อันนี้ก็คือ match the weather and appropriate activity นะคะ จับคู่สภาพอากาศและกิจกรรมที่เหมาะสม ถ้ามีลมเราก็เล่นว่าวใช่ไหมคะ มีลมพัดเราก็เล่นว่าวเนาะถ้ามีแดดเราก็ไปเตะฟุตบอล ออกไปเตะฟุตบอลนะคะ ถ้ามีหิมะเราก็ไปปั้นตุ๊กตาหิมะ ปั้นก้อนหิมะอะไรของเราก็ว่าไปนะคะ ต่อไป นักเรียนมาดูนะคะ เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์แล้วคุณครูเมย์วันนี้ก็จะให้นักเรียนนะคะ มาฝึกอ่านประโยค How's the weather today นะคะ คนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบนะคะ แล้ววันนี้คุณครูเมย์ก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียน 5 ข้อด้วยกันให้นักเรียนทดสอบนะคะ เกี่ยวกับ คำศัพท์ weather สภาพอากาศ 5 ข้อ 5 คะแนนเก็บคะแนนนะคะ เรามาอ่านตามคุณครูเมย์กันเลยนะคะ How's the weather today? วันนี้นะคะ สภาพอากาศเป็นอย่างไร ผู้ชายคนนี้ถาม ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า It's sunny. It's sunny นะคะ อันนี้เป็นตัวย่อของคำว่า s นะคะ คอมมา s นี้เป็นตัวย่อของคำว่า is นะคะ เช่นเดียวกันตรงประโยคนี้นะคะ เป็นตัวย่อของคำว่า is เหมือนกัน How is the weather today? อันนี้คือประโยคเต็ม แต่รูปย่อก็ How's the weather today? ผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า It's sunny. It's sunny วันนี้มันอากาศเป็นยังไงคะ มีแดดปลอดโปร่งใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูนะคะ ถ้าคุณครูเมย์เปลี่ยนรูป ถ้าคุณครูเมย์เปลี่ยนรูปเป็นรูปนี้ล่ะคะ ผู้หญิงคนนี้ถือรูปภาพรูปนี้ ผู้ชายคนนี้ถามว่า How's the weather today? ผู้หญิงก็ตอบว่า It's windy. It's windy. มันมีลมนะคะ มันมีลม ดูรูปนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูรูปภาพที่ผู้หญิงถือนะคะ มีก้อนเมฆแล้วก็เป็นลมสัญลักษณ์ลมพัดนะคะ ผู้หญิงก็เลยตอบว่า วันนี้อากาศมันมีลม It's windy. It's windy. ถ้าผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรูปนี้ล่ะคะ ถือรูปนี้ล่ะ ผู้ชายถามว่า How's the weather today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร นักเรียนจะตอบว่าอะไร สมมติว่านักเรียนเป็นผู้หญิงคนนี้นักเรียนจะตอบว่าอะไรดีคะลูก It's rainy. It's rainy. โอเค เก่งมาก อ่ะ ทีนี้คุณครูเมย์เปลี่ยนรูปบ้าง ผู้หญิงคนนี้ถือรูปนี้ค่ะ ไม่ใช่ขนมปังนะคะลูก รูปนี้คือรูปก้อนเมฆนะคะ รูปก้อนเมฆนะคะ มีเมฆครึ้มนะคะ How's the weather today? เขาถาม How's the weather today? ผู้หญิงคนนี้จะตอบว่าอะไรคะลูก It's cloudy. It's cloudy. แปลว่ามันมีเมฆครึ้มนะคะ ต่อไป ยังไม่หมด ถ้าเปลี่ยนเป็นถือรูปภาพรูปนี้ล่ะคะ จากคำเมื่อกี้มีเมฆดูค่ะ สังเกตตรงนี้ค่ะ เป็นก้อนอะไรคะ ก้อนหิมะนะคะ สัญลักษณ์หิมะ ผู้ชายถามว่า How's the weather today? ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า It's snowy. It's snowy. It's snowy นั่นเอง มันมีหิมะนะคะ มีหิมะตก อ่ะ ทีนี้อ๋อแอบเฉลย <laughs> ทีนี้นะคะ คุณครูเมย์จะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 47 เปิดหนังสือไปที่หน้า 47 คำสั่งนะคะทำตามคุณครูเมย์ไปเลยนะคะ เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ โดยใช้คำศัพท์ที่กำหนดให้ในช่องสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างของนักเรียนหน้า 47 แต่คุณครูเมย์ก็ทำเป็นแบบนี้ในช่องสี่เหลี่ยมของครูเมย์อย่างแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า complete the conversation with the words below เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ โดยใช้คำศัพท์ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะที่กำหนดให้เติมในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์นะคะนักเรียนดูนะคะ ในหน้า 47 ก็จะมีคำศัพท์ เรามาอ่านคำศัพท์คำแรกกันก่อนนะคะ windy windy มีลม คำที่สอง rainy rainy ฝนตก คำที่สาม cold cold หนาว คำที่สี่ snowy snowy มีหิมะตก คำที่ห้า sunny sunny มีแดดปลอดโปร่ง คำต่อไป hot hot คำต่อไปนะคะ hot แปลว่าร้อน คำต่อไป wet wet แปลว่าเปียก คำต่อไปนะคะ play hide and seek play hide and seek แปลว่าเล่นซ่อนหา คำต่อไปค่ะ fly a kite fly a kite นะคะ เล่นว่าวนะคะ ต่อไปค่ะ do a puzzle do a puzzle แปลว่าเล่นตัวต่อจิ๊กซอว์หรือคำใบ้ปริศนา ตัวต่อไปนะคะ ทันไหมเอ่ย play baseball play baseball เล่นเบสบอล คำต่อไปค่ะ ดูตามลูกศรคุณครูเมย์เลยนะคะ play football play football เล่นฟุตบอล ต่อไป make a snowball make a snowball นักเรียนเติม a ตรงนี้นะคะ คุณครูเมย์ตกคำว่าตกตัว a ตรงนี้นะคะ snowball ต้องมี a ตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งตัว แปลว่า ไปเล่นตุ๊กตาหิมะกันเถอะนะ ไปปั้นก้อนหิมะกันนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดู conversation บทสนทนาของเรา วันนี้ผู้หญิงผู้ชายเป็น A ผู้หญิงเป็น B นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูนะคะ A ถามว่า How's the weather today? How's the weather today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร การแปลภาษาอังกฤษเราก็แปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่อย่างไรสภาพอากาศวันนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ สภาพอากาศวันนี้เป็น อันนี้ก็คือ is am are นะคะ ในที่นี้คือ is แปลว่าเป็น อยู่คือเป็นอย่างไร A ถามว่า How's the weather today? สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไร B ก็เลยตอบว่า ทำตามคุณครูเมย์เลยนะคะ It's sunny. It's sunny. มันมีแดดปลอดโปร่ง It's sunny. It's sunny. แล้ว B ก็เลยตอบว่า Let's play football. Let's play football. เราไปเล่นฟุตบอลกันไหม เราไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ B ชวนนะ B ชวนว่าวันนี้สภาพอากาศมีแดดปลอดโปร่งนะคะ ก็เลยชวน A บอกว่า Let's play football. Let's play football ไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ A ก็เลยตอบว่า It's hot. มันร้อน I don't want play อะไรคะ I don't want play football นั่นเองนะคะ ฉันไม่ต้องการไปเล่นฟุตบอลเพราะอากาศมันร้อนนะคะ มันมีแดด It's sunny มันมีแดด มันร้อนนะคะ Let's do a puzzle. Let's do a puzzle. เรามาเล่นตัวต่อกันไหม A บอก B ก็เลยตอบว่า โอเค งั้นก็ตกลงก็ได้ ไม่ไปเล่นฟุตบอลก็ได้ เล่นตัวต่อหาปริศนาก็ได้นะคะ อ่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเมย์อีกรอบนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเมย์อีกรอบ How's the weather today? นักเรียนอ่านตามเลยนะคะ How's the weather today? It's sunny. It's sunny. Let's play football. Let's play football. It's hot. I don't want to play football. Let's do a puzzle. โอเค อีกรอบนะคะ อีกรอบ A How's the weather today? B It's sunny. Let's play football. A It's hot. I don't want to play football. Let's do puzzle. B โอเค อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศกับ appropriate นะคะ กิจกรรมที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนสามารถที่จะจดจำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ย นักเรียนต้องดูนะคะว่าสภาพอากาศแบบนี้สามารถที่จะ appropriate activity อะไรได้บ้างนะคะ Appropriate แปลว่าเหมาะสมนะคะ activity คือกิจกรรม จะเลือกทำกิจกรรมอะไรให้เหมาะสมนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์มากมายเลย เกี่ยวกับสภาพอากาศ เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ มาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบดีไหมคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ สภาพอากาศและกิจกรรมที่เหมาะสมนะคะ อ่านตามคุณครูเมย์เลยนะคะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ windy windy มีลม rainy rainy ฝนตก cool cool หนาว snowy snowy มีหิมะตก sunny sunny มีแดดปลอดโปร่ง hot hot ร้อน wet wet เปียก Play hide and seek play hide and seek เล่นซ่อนหา Fly a kite fly a kite เล่นว่าว Do a puzzle do a puzzle เล่นจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์ Play baseball play baseball เล่นเบสบอล Play football play football เล่นฟุตบอล Make a snowball make a snowball เล่นปั้นหิมะนะคะทำก้อนหิมะปั้นหิมะกันสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอของคุณครูเมย์เสร็จแล้ว และทำเติมบทสนทนาเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกนะคะ กดเข้าไปที่ Google Form ที่คุณครูเมย์ส่งให้ และทำแบบทดสอบหลังเรียน ในเรื่องเกี่ยวกับ vocabulary weather นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์สภาพอากาศ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ จะสามารถทำแบบทดสอบของครูเมย์ได้เลยนะคะ 5 ข้อ 5 คะแนน ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วคุณครูเมย์ก็จะไปดูว่านักเรียนแต่ละคนถูกกี่ข้อ ทำถูกไหม เข้าใจเรื่องที่คุณครูเมย์สอนมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้จบลงไปแล้วนะคะ พบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย